สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer โอ้ยคนเต็มไปหมดเลยวันนี้ผมจะมาเล่น game แนว Tower Defense game ใหม่นะผม Impossible Tower Defense ทุกคนโอเคครับผมไปเห็นเจอใน หมวด game มานะทุกคนแล้วมันน่าเล่นมากเลยผมก็เลยมาจัดเอาซะเลยนะทุกคนตอนนี้ผมมีตัวละครอยู่3ตัวนะนี่ครับเอ้ยไม่ใช่3ตัวนี่นะ มีเยอะอยู่นะเนี่ยนี่ฮะทุกคนแล้วความแตกต่างก็คือนะฮะมันเป็นแบบ ไม่ใช่อนิเมะอะไรทั้งนั้นเลยนะมันเป็นเหมือนแบบแนวธีมอวกาศธีมแบบสู้กับปีศาจร้ายอะไรเงี้ยครับซึ่งชอบมากเลยแนวนี้ต้องการอย่างนี้เลยนะฮะเปลี่ยนแนวบ้างนะเบื่อแล้วอนิเมะนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูตัวละครกันนะมีตัวอะไรบ้างเนี่ย ตัวเต็มไปหมด โอบารักกักบารักกักอ่ะผมลองสุ่มแล้วกันนะว่าจะเป็นไงหน้าตาสุ่มนะโอเคหน้าตาสุ่มเหมือนกันซื้อไข่เลยนะทุกคน นักยิงกด ระดับหายากโอเคโอ้มีบ้างเลยทุกคนเนี่ยมีบ้างด้วยโอเค มานักยิงกดของฉันอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงโอเท่จังเลยนี่นักยิงกด ผมเจ้าทหารนี่ผมออกแล้วทหาร แป๊บนึงนะดูก่อนอันนี้กากสุดเลยนี่นะ ผมว่าอันนี้กากสุดเลยอ่ะอันนี้ยังพอแบบพอโดดเด่นอยู่นะฮะเอานี้ออกนะถอดอุปกรณ์ สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะคนอัปเกรดได้ด้วยผมชอบอะไรที่อัปเกรดอย่างเงี้ยได้ทุกคนดีมากเลยนี้มันขายได้ด้วย โอเค ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะฮะ ปึ๊บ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 ไปดูใน game ดีกว่าว่า gameplay เป็นยังไงนะครับ game นี้เป็น game ใหม่เลยนะผมเพิ่งเจอนะคนเล่นก็หลักร้อยนะถือว่าเยอะอยู่สำหรับ game ใหม่นะ หวังว่าจะดังนะ game นี้เอ้ยมีคนเข้าไปด้วยผมเข้าตามแล้วนี่ไงค่ายฝึกซ้อมระดับง่าย เริ่มเลยดีกว่านะฮะ reward ก็มีประมาณนี้ที่ได้รับนะฮะ ไปเริ่มนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาในตัว game แล้วแล้วก็ภาพก็ดูดีมากเลยนะสวยงามนะครับผมและผมโคตรชอบเลยทุกคนเนี่ยครับมันมีบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดวางตรงนี้มันจะ boost damage boost นู่น boost นี่โคตรเฟี้ยวอ่ะเจ๋งมากเลยอ่ะคือแบบ เขาเรียกอะไรนะถ้าเกิดวางเนี่ยตรงในตำแหน่งนี้ที่มันมีติดบล็อกนี้ใช่ไหมมันก็จะ boost ต่างๆนานานะฮะนี่คือทำให้ระยะไกลขึ้น อะไรเงี้ยดีมากดีมาก เอานี้เลยเอานี้มาใส่เลย ปึ้งโคตรเจ๋งอ่ะทุกคนอ้าวผิดทาง oh no ฉันวางผิดทาง holy moly ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวางตรงนี้ก่อนนะฮะ ป้ามเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์การโจมตีเป็นไง อู้พ่นพิษออกมาเบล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  โอเคเดี๋ยวดูมีเสียงเพลงไหมมีเสียงอะไรไหมนะฮะ ปรับก่อน อยู่ไหนมา โอ้เสียงอลังการงานสร้างมันสามารถปิดเสียงดนตรีได้ไหมเอ่ย ปิดไปโอเค ยิงไปยิงไปนะฮะเดี๋ยวผมจะวางตัวละครเพิ่มนะครับผม อัปเกรดได้ด้วยเว้ยอัปเกรดก่อนแล้วกันตอนนี้ ก็จะเป็นพิษอย่างนี้โอเค วางตัวละครเพิ่มนะฮะ โอ้ยเฮ้ยผมว่าผมชอบเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ใช้ได้นะเขารู้สึกเหมือน game ผมเคยเล่น game เอเลี่ยน game หนึ่งอะที่มันจะเป็น game ในคอมอะทุกคนภาพมันประมาณนั้นเลย feeling นั้นเลยที่มันแบบบังคับมุมมองด้านบนอย่างเงี้ยทุกคน รู้สึกอย่างนั้นเลย feel เดียวกันเลยอะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะวางตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะฮะ วางตรงนี้แล้วกันป้าบ นี่ ดักยิงตรงนี้เลย ชวีปโอเค โหยยิงรัวๆด้านหลังนี่ sniper เราไหวไหมเนี่ยไหว เอาผมไปกดอะไรมาเนี่ย เลเซอร์วงโคจรสร้างความเสียหายในรัศมี14 เมตร อ๋อนี่เหรอลองดูดิ โอ้มี item ด้วย แล้วผมก็ใช้ไม่โดนด้วยโอ้สภาพ อุบาทตัวเองมากโอเคเดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้นะฮะให้โหดๆเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบเท่สุดแล้วในของเรานะฮะ ปึ้ม โอ้มันมีตัววิ่งไวมาก วิ่งไวเวอร์วิ่งไวเวอร์ วางตรงนี้เพิ่มเลยปึ๊บแล้วเดี๋ยวผมจะวางตัวเขาเรียกอะไรนะตัว sniper เนี่ย ดักไว้ตรงนี้ด้วยเพราะว่า มันจะได้ตี โจมตีได้อย่างว่องไวนะและรวดเร็วและรุนแรงนั่นเองนะทุกคน ลุยมัน โอ้ยออกมาอีกแล้ว ยิงมันเข้าไป ฮ่าฮ่านี่หน้าตา monster เอ้ยไม่ใช่หน้าตาทหารเรานะฮะน่ารักจังเลยนี่ <laughs> โอ้ยตัวนี้มันสควาเนียโอ้ตัวอะไรวะเนี่ยอัปรักษ์มากเลยอะแต่ก็เท่ดีนะ ดูเท่ดีโอเคอัปเกรดก่อนนะ อุ้ยวงกว้างแล้วตอนนี้ ตรงนี้ปล่อยไปเดี๋ยวให้ sniper ด้านหลังจัดการนะฮะ เราจัดการหน้าก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวตีมันไป พิษพิษพิษ ตรงนี้มัน buff damage ได้ด้วยงั้นผมจะวางเป็นนี้แล้วกัน เพราะว่า buff damage ได้นะ ให้มันแรงๆไปเลยนะฮะนี่ damage เป็น4 86จากตอนแรกแค่43เองอะอะไรเนี่ย ต้นทุนเพิ่มขึ้นรับจรวดจัดการอะไรเนี่ย เอาเงินดีกว่าผมอยากได้เงินผมร้อนเงิน ผมร้อนเงินฮะ สูงสุดแล้วโอเคตันแล้วทุกคนเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ด้วยตัวนี้เก่งมากนะฮะ ตัวนี้เก่งมาก damage รุนแรงนะฮะแซงทางโค้งสุดๆโอเค โจมตีไป ทหารปกติของเราอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดอัพได้แค่นี้ ทหารปกตินี่ตีไวตีแรงด้วยนะฮะไม่ธรรมดา แต่ตัวนี้คือตีแรงมากแต่ตีช้านิดนึงนะฮะแต่ก็คุ้มค่ากับ damage ที่ได้รับมานั่นเอง โจมตีกันไป โอเคผมอยากจะเปิด auto skip wave ยังเลยมันมีให้เรากดไหมเนี่ยถ้าเกิดมีจะดีมากๆเลยนะทุกคนแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่า game เปิดใหม่เข้าใจได้นะฮะ โอเค โจมตีไป อัปเกรดเพิ่มสูงสุดแล้วโอ้โหวงกว้างมากทุกคน กว้างเวอร์กว้างเวอร์ อะไรเนี่ย ถ้าใส่ของคุณเป็น tower จะสร้างความเสียหายบวกหนึ่งเมื่อโจมตีทั้งหมดอ๋ออันนี้เป็นแบบว่า passive นะฮะ ให้กับตัวละครเราเหรอ อ๋อออกไม่ได้อ๋อเฮ้ยผมว่าระบบดีนะเนี่ยผมว่าระบบดีมากเลยนะเนี่ยทุกคน มีอะไรต่างๆให้เราแบบได้กดใช้ด้วย ดีมากเลยอันนี้สูงสุดแล้วผมจะเอาตัวนี้แล้วกัน โอเคอันนี้3ดาวเท่านั้นใช่ไหม อันนี้ตีไวตีแรงมากนะทุกคนอัปเกรดเลย ถือว่าคุ้มค่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วบอสหรือเปล่าเนี่ยโหเลือดอย่างเยอะเลือดเวอร์มาก มาเถอะบอกเลยเลือดเยอะก็ไม่กลัวหรอกไม่หย่องไม่หย่อง ยิงมันยิงมัน บอสตัวนี้ชื่อว่าอัลฟาโดรนนะฮะโอ้ยกระต๊อกกระแตกกระต๊อกกระแตกเอ้ยแอนิเมชันดีอยู่นะฮะ น่ากลัวว่ะ หน้าตามันน่ากลัวมากเลยนี่ถ้าเกิดมีในเรื่องจริงนี่ผมกลัวมากเลยนะเนี่ย กลัวแบบว่ากลัวขามันเกี่ยวเราอย่างเงี้ยแบบเกี่ยวที่แบบเนื้อฉีกอ่ะคิดดูแล้วกัน แป๊บนึงนะ ขายก่อนขายได้ไหมนี่ไง ยืนยัน ยืนยันนอนยันขายไป เอิบ เอิบ โอเคนี่ผมจะอัพตัวนี้นะฮะ ปึ๊บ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 ตันแล้ว ยิงทีนี้ขี้แตกตายหมดอะบอกเลย อัปเกรดอัปเกรด ตายซะ ตูมโอเคชนะแล้วได้เงินมานะฮะกับได้ที่อัปเกรดมาเราไปล็อบบี้เลยแล้วกัน เวล2เลยทุกคนโอเค feeling ภาพมันเหมือน game มือถือแบบแนวแบบว่าธีมแบบว่ายานอวกาศอย่างนี้ทุกคนความรู้สึกเหมือนเราเล่น StarCraft อะ feel อย่างนั้นเลยทุกคน เป็น StarCraft ในสไตล์ของ Tower Defense โอเคตอนนี้รอแบบโหลดก่อนนะฮะแต่เดี๋ยวเราไม่รอเลยแล้วกันเราไปเลยกันไปซื้อตัวละครใหม่นะฮะ ผมจะสุ่มเลยแล้วกันสุ่มแบบนี้เลยอะไรอ่ะจำกัดเวลา มาตรฐานอ๋อมีแบบว่า อันนี้ด้วยไว้แบบตัวพิเศษด้วยอันนี้คือตัวพิเศษนะนี่คือแบบว่าตัวปกติ โอเคเป็นอันนี้เป็น limited โอเคโอเคโอเคเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวสุ่มเลยฮะสุ่ม limited อย่างเดียวนะฮะ ปึ้งลูกเสือ คือตัวนี้เหรอลูกเสือ ฮึบทหารดับเพลิงทหารดับปืนแบกปืนไปโบกตึก ทหารดับปืนแบกปืนไปโบกตึก <laughs> ลิ้นพันลิ้นพันโอเค คลังสินค้านี่ผมได้ทหารดับเพลิงมาเป้าหมายเดี่ยวเป้าหมายสเปซมันมีบอกนะฮะเดี่ยวสเปซสเปซเดี่ยวอะไรก็ว่ากันไป โอเค อันนี้ cooldown cooldown โอ้ cooldown A โอเคเดี๋ยวผมจะขายตัวทิ้งนะ ผมจะขายตัวนี้ทิ้ง ขาย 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 ผมจะเอามาอัปเกรดนี่เลยตัวนี้เก่งมาก อัปเกรด อะไรเพิ่มแค่นี้เองเหรอเนี่ยโอ้เพิ่มน้อยเกินยังไม่อัปเกรดดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นบ้างนะว่ามีอะไรบ้างร้านค้า มีชิป มีชิ้นส่วนโอเคร้านค้ายังไม่มีอะไรมากนะฮะ รู้สึกว่าเหมือน ยังไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะ game นี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาให้เขาอัปเดตนิดนึงเดี๋ยวผมจะมารีวิวใหม่นะก็สำหรับวันนี้นะผมขอจบเพียงเท่านี้นะผมชอบกดไลค์ มากด sub นะฮะไว้เจอกันใหม่part หน้าทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับผมบ๊ายบายครับ